ตื้อตื้อ อืม โอ้ยไม่มีใครมาเลย ดีครับ ไม่มีใครมานั้นเริ่มแล้วนะ เราจะได้ ไป สู่สถานะที่ดีกว่านี้ <laughs> เฮ้ยตื่นเต้นเหมือนกันนะนะขอคุยก่อนนะตื่นเต้นเหมือนกันนะแบบไม่ได้อัพคลิปมานานมากเลยนะครับช่องนี้นะก็ คือโดยส่วนหนึ่งผมขี้เกียจอ่ะก็เอาจริงๆนะ ผมดูบอลอ่ะมันมีหลายคู่มากเลยที่ผมแบบดูแล้วก็จดแล้วก็แต่ไม่ได้ไม่ได้เอามาแบบมาคุยหลังเกมอะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะแล้วก็แบบ คือด้วยอารมณ์แบบดูเสร็จแล้วมันแบบขี้เกียจอ่ะ <laughs> ด้วยอารมณ์แบบมันขี้เกียจแล้วก็เอ้ยเหนื่อย ไว้พรุ่งนี้ก็ได้พอไว้พรุ่งนี้ก็เออขี้เกียจละโอ้ โอ้ช่างมันเถอะ <laughs> ก็เลยแบบมีหลายคู่มากเลยที่ผมแบบไม่ได้ไม่ได้นี่นะแล้วก็ ไม่ได้อัดคลิปมาเป็นสิบกว่าวันแล้วนะก็ มาเปิดด้วยคู่เมสซี่แล้วแล้วกันนะครับคู่นี้นะปารีส กับ มาจบด้วยคู่ปารีสแล้วกันก็ในส่วนในส่วนของเอ่อ ลิเวอร์พูลกับ เชลซีเดี๋ยว เดี๋ยวผมขอไป stream ไปนี้ก่อนนะขอ stream อาร์ วี ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาคุยคู่นี้แล้วกันเพราะว่าผมว่า ผมอยากลง detail คู่นี้มากกว่าคู่เปเชนะเพราะว่ามองว่าเปเชมันค่อนข้างที่จะ ขาดขาดลอยไปหน่อยนะก็เอาเป็นว่ามาเริ่มกันเลยดีกว่าผมว่านะครับ นี่ตื่นเต้นนะเนี่ยอันนี้ตื่นเต้นมากเลยนะไม่ได้แบบไม่ได้ ไม่ได้อัดคลิปมานานละช่องนี้นะ วันนี้ขอไม่เปิดหน้านะเพราะว่าผม หัวมันยุ่งนะครับ หัวมันยุ่งนะเพิ่งตื่นนอนแล้วก็ ผมนอนเกือบตีสี่อ่ะเมื่อวานอ่ะ เอาเป็นว่ามาเลยดีกว่าครับเข้าสู่เกมนะครับก็ อย่างมาดูในเรื่องของ stat กันก่อนนะครับในเรื่องของสถิตินะก็ในเกมนี้นะครับ เอ่อโอกาสยิงนะสิบต่อสิบห้าครั้งนะครับก็สองต่อสามนะ แล้วก็ตรงกรอบสามต่อเก้า ครองบอลยี่สิบเก้าต่อเจ็ดสิบเอ็ดเยอะมากนะครับเยอะมากนะครับ แต่โอกาสของไอ้มงต์เปลลิเย่ร์เนี่ยมันแต่ละโอกาสยิงคือแบบมันไม่ได้มันไม่ได้น่าลุ้นเลยอ่ะมันมี มันมีแค่แบบลูกที่มันหลอกยิงอ่ะที่บอกว่าเออ ที่เหลือแบบไม่ไม่ค่อยน่าลุ้นเลยนะแล้วก็ การส่งบอลนะครับโอ้โห สามร้อยแปดต่อเจ็ดร้อยสามสิบหก ความแม่นยำแปดสิบเอ็ดต่อเก้าสิบเอ็ดฟาวล์เก้าต่อเจ็ดใบเหลืองสองต่อสี่ใบแดงศูนย์ต่อศูนย์ล้ำหน้าสอง สี่ต่อสี่แล้วก็ เตะมุมศูนย์ต่อสองนะครับก็เข้าสู่เกมนะครับก็ สามนาทีนะครับสามนาทีแรกนะครับมีโอกาสที่เมสซี่นะโยนข้ามให้กับเอ็มบัปเป้ได้ลองยิงนะครับลูกนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ต่อมาในนาทีที่ห้านะครับรอบนี้เป็นอัพเป็นปัปเป้ครับตบกลับไปให้เมสซี่นะครับแต่ลูกนี้เมสซี่ยิงติดเซฟนะครับเซฟไว้ได้นะครับลูกนี้นะแล้วก็ได้เตะมุมต่อมาได้เตะมุมด้วยนะครับลูกนี้นะ แล้วก็ในนาทีที่หกนะครับ เอ่อปัปเป้ส่งบอลจากด้านข้างนะครับให้เมสซี่นะได้ยิงเต็มๆขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับคือลูกนี้มันเกิดมันเกิดบริเวณตรงนี้เว้ย แล้วก็ต้องชมในส่วนของดีมาเรียด้วยนะคือแบบ เขาก็โดดข้ามหลอกสวยมากนะครับคือแบบมันมันทำให้เมสซี่แบบได้ยิงโล่งๆเลยนะก็ต้องชมดีมาเรียด้วยนะถึงแม้จะ ไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้มีชื่อในการแอคซิสหรือว่าทำประตูก็ตามนะในใน ในจังหวะนี้นะครับ แล้วก็มีจังหวะของเอ็มบัปเป้เหมือนกันครับในนาทีที่เก้านะ เมสซี่โยน บอลทะลุช่องให้เอ็มบัปเป้นะครับ ได้ยิงได้ได้มีโอกาสยิงนะครับลูกนี้ก็ติดเซฟนะ แล้วก็มีจังหวะของเอ็มบัปเป้ของ เพื่อนนะครับโยนบอลยาวมาให้นะเก็บบอลได้นะครับยิงไปติดเซฟนะได้แบบดวลเดี่ยวเลยนะด้วย คือคือความง่ายของของเอ็มบัปเป้อะผมว่านะความง่ายของเอ็มบัปเป้คือเขามีความเร็วและแบบ เขาสามารถไปได้อะ คือเพื่อนเพื่อนโยนไปมันมันสามารถวิ่งไปเก็บบอลได้อันนี้คือแบบ ความแบบความง่ายของเอ็มบัปเป้เลยนะเว้ย วิ่งไปแล้วลูกนี้ได้จบได้จบแต่ติดเซฟนะ แต่ถึงยิงเข้ามันก็ มันก็ไม่ได้ประตูครับเพราะว่าลูกนี้มันล้ำหน้าเนาะ ต่อมามีจังหวะของโดนารุมม่านะครับเล่นบอลพลาดอีกแล้วนะครับ คือ ถ้าใครจำได้นะครับในในเกม ยู ซี แอล กับมาดริดอะครับที่ ที่ดอนนารุม่าเขาเล่นพลาดนะอันนี้คล้ายๆกันนะครับแต่เป็นจังหวะโหม่งนะอันนี้โหม่งไม่ดีนะครับแล้วก็เกือบ เกือบเอ่อผู้เล่นของมงเปริเยเกือบได้ประตูนะยังดีที่ตามมาแก้ไขได้ทันนะครับ ต่อมาในนาทีที่ยี่สิบนะครับจากดอลลาร์น่ากะกี้นี้ครับเล่นบอลเร็วนะแล้วก็กว้านบอลมาบอลมาถึงเอ็มบัปเป้นะ จากนั้นก็ส่งไปให้เมสซี่ครับเอ็มบัปเป้มาอยู่บริเวณตรงเนี้ยบริเวณปีกตรงเนี้ย แล้วมันคอสบอลสวยมากอ่ะมันคอสบอลแบบโอ้โหมาถึงแบบเมสซี่พอดีอ่ะเมสซี่เป็นคนที่แบบตัวเล็กนะเว้ยแต่แบบ มันมองเห็นแล้วมันคอสได้แบบพอดีเป๊ะเลยอ่ะ ตัดหน้ากองหลังตัดแบบทุกอย่างเลยอ่ะแบบแล้วเมสซี่ก็แบบหักหลบโกไปหนึ่งจังหวะนะตอนนั้น ต่อจากนั้นก็ยิงครับ เรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์นะ ตอนแรกอ่ะปัปเป้จะเสียบอลอยู่แล้วเว้ยแล้วมันมันใช้ความเร็วแล้วแบบเอาบอล แบบเอามาคืนได้อ่ะด้วยความขยันของมันอ่ะในนาทีที่หกนะครับ มีจังหวะของปัปเป้นะครับโยนบอลคอสเข้ามาจากด้านข้างนะ จะให้เหมือนจะให้เมสซี่เหมือนจะมามาให้เมสซี่ที่อยู่ตรงกลางใช่ไหม แต่เอ่อกองหลังของมงเปลเยเขาโหม่งได้อ่ะแล้วก็ บอลมันไม่ไปไหนอ่ะ มันไปตกที่ดิบาเลียเว้ยได้วอลเล่เต็มๆเลยแล้วขึ้นนำสามประตูต่อศูนย์นะครับ ต่อมาในนาทีที่สามสิบหกนะครับเมสซี่ส่งบอลให้กับลามอนนะที่อยู่แถวสองนะครับมีโอกาส มีโอกาสได้ลองยิงนะครับลูกนี้คือลาลามอสคือแบบ มีเวลาในการเลือกมุมมีเวลาในการวางเท้านะครับลูกนี้นะ อยู่บริเวณตรงเนี้ยหน้ากรอบบริเวณตรงเนี้ยครับ ยิงไปก็ลูกนี้ติดเซฟนะครับติดเซฟ แล้วก็ จบครึ่งแรกครับจริงๆมีจังหวะเอ่อเอ็มบัปเป้ได้ปั่นโค้งด้วยนะครับในครึ่งแรกนะแต่ก็ ชนเสานะ ไม่ได้ประตูนะครับ ก็ยังสามประตูต่อศูนย์นะเยอะแล้วนะครึ่งแรกนี่สามประตูต่อศูนย์เลยนะครับ เริ่มครึ่งหลังนะครับมีจังหวะจากเอ่อ มีจังหวะ เอ่อการบาดเจ็บนะครับจากผู้เล่นของมงต์เปลลิเย่นะครับ ก็พักไปนานพอสมควรนะครับแล้วก็ ต่อมามีจังหวะของเอ็มบัปเป้นะที่ใช้ speed บริเวณหน้ากรอบและทีเนี้ยมันมีน่าจะเป็นกองหลังของ กองหลังของเอ่อมงต์เปลลิเย่ตามมาเว้ยคือเขาพยายามจะดึงเสื้อเว้ยพยายามจะดึงนะแต่แบบทิ้งแบบพอจับปุ๊บทิ้งเลยอ่ะอารมณ์แบบจับปุ๊บทิ้งเลยอ่ะ <laughs> กรรมการก็เห็นแหละว่าเออว่ามันดึงจริงแต่ แต่ง่ายไป แต่ง่ายไปก็เลยไม่ได้ให้นะครับไม่ได้ให้จุดโทษลูกนี้นะครับมันมันถามว่าดึงจริงไหมมันก็เออนั่นแหละแต่ มันง่ายไปต่อมาในนาทีที่ห้าสิบหกนะครับเออ จังหวะของเอ็มบัปเป้นะส่งบอลให้กับเมสซี่ที่อยู่แถวสองนะครับได้ได้โอกาสลองยิงนะลูกนี้ติดเซฟครับ ต่อมาก็เอ็มบัปเป้เจ้าเดิมครับลูกรอบนี้ได้จุดโทษนะครับ แล้วก็ มีมีแบบ ซึ่งตอนเนี้ยไอ้จริงๆอ่ะตอนนาทีที่หกสิบใช่ป่ะแมสเอ่อเอ็มบัปเป้มันจะยิงจุดโทษใช่ไหม แต่คือตอนนั้นอ่ะมันมีแบบมีคนโยนของมีคนแบบโหปาของสารพัดเลยเว้ยจนแบบเอ็มบัปเป้ต้องเดินไปหยิบแล้วก็เอาไปทิ้งข้างนอกหรือว่า แล้วก็กรรมการก็ ไปบอกกับโฆษกบอกว่าเอ้ยขอความร่วมมือได้ไหมประกาศให้แบบผู้คนว่าอย่าทำอย่างนี้นะ อย่าทำอย่างนี้นะ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็เอ็มบัปเป้นะครับก็เป็นคน รับหน้าที่ในการยิงจุดจุดโทษนะครับ โกนี้ไปคนละทางกับ ที่เอ็มบัปเป้ยิงเลยครับ โอ้ผมแอบเสียดายนะผมว่าน่าจะให้เมสซี่ยิงประตูนะจะได้เป็นแฮตทริกของเขาซะหน่อยนะเพราะว่า เขายังไม่ได้แฮตทริกกับเอ่อ ปารีสเลยอ่ะผมอยากให้เขาได้สักครั้งนะก็ไม่เป็นไรครับก็ จริงๆปัปเป้ ปัปเป้เขาก็ยิงดีด้วยแล้วก็ หลายๆประตูที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นลูกแรกลูกสองหรือว่าลูกสามอ่ะถึงแม้จะแบบ ลูกสามอาจจะไม่ใช่เอ็มบัปเป้มีมีชื่อในส่วน มีชื่อในการแอสซิสต์นะแต่ก็ มีส่วนนะผมว่ามีส่วนนะเพราะว่าเขาเป็นคนเปิดบอลแล้วแล้ว กองหลังของมงต์เปลลิเย่โหม่งไปให้ <laughs> อย่าเรียกว่าโหม่งไปให้ดิเขาเรียกว่าโหม่งสกัดไปให้ดิมาเรียได้ยิงนะก็ มีส่วนสำคัญมากครับเอ็มบัปเป้ในวันนี้นะ ก็ในนาทีที่หกสิบสองนะครับมงต์เปลลิเย่มีจังหวะสวนกลับนะครับบุกจากด้านข้างนะครับตอนแรกเว้ยผมนึกว่าลูกเนี้ยลูกเนี้ยมันจะเป็นลูกเปิดเว้ยแต่เว้นลักไก่ยิงโอ้โห ยังดีที่อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเซฟของดอลลารุมาไม่ก็ชนเสาอะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็ในนาทีที่หกสิบสี่นะครับมีจังหวะของเมสซี่นะส่งบอลให้เอ็มบัปเป้จากนั้นตบกลับไปให้ดิมาเรียนะครับ ชิปบอลนิ่มๆนะครับเข้าประตูไปนะครับ แต่กรรมการไม่ให้นะเป็นลูกล้ำหน้าไปก่อนครับน่าจะล้ำหน้าในจังหวะของเอ็มบัปเป้นะแล้วก็ ยังสี่ประตูต่อศูนย์นะ เกมนี้คนดูเถื่อนมากครับปาของจุดพลุไฟ เกมหยุดไปนานเลยครับคือแบบถ้าใครดูเกมนะคือแบบโห คือแพ้แล้วอ่ะคือแพ้แล้วก็แต่แบบ จุดไฟแล้วแบบ เดือดมากครับ แล้วก็ช่วงท้ายนะมีจังหวะ เมสซี่นะพยายามจะยิงประตูทีเนี้ยโดน ปะทะกับกองหลังใช่ไหมล่ะแล้วทำให้แบบเมสซี่มันเหลือมุมยิงไม่เยอะอ่ะมันต้องยิงแบบ volley อ่ะ volley overhead kick อ่ะคล้ายๆรูปที่ผมเนี่ย รูปตรงเนี้ยเนี่ยผมเอารูปนี้มาเลยอ่ะ รูปนี้เป็นรูปปกเลยนะครับเนี่ยรูปรูปนี้แหละ ยิง volley ไปนะครับแต่ไม่ตรงกรอบนะแล้วก็มีจังหวะของเอ็มบัปเป้นะ โดนทำฟาวล์ทีนี้เหมือนเอ็มบัปเป้เขาอารมณ์ขึ้นมัน เขาไปตีเขาไปตีคนทำฟาวล์เฉยเลยอ่ะ <laughs> กรรมการเห็นก็ให้ใบเหลืองไปนะครับแล้วก็จากนั้นก็ไม่มีประเด็นนะครับจบเกมไป เอ่อปารีสชนะไปสี่ประตูต่อศูนย์นะมีใครมาไหม ไลน์นี้ไม่มีใครมาเลยอ่ะ สวัสดีครับโอ้ยมีนี่หว่าสวัสดีครับคุณทอส สวัสดีครับวรวิทย์นะขอบคุณมากนะครับที่ตามมาดูผมนะ ยังอยู่กันไหมเอ่ย ยังอยู่กันไหมเอ่ย ก็ ในส่วนของมงต์เปลลิเย่ร์ผมขอละไว้ในฐานที่เข้าใจนะเพราะว่าผมไม่อยากจะลง detail นะแต่ในส่วนของปารีสนะครับผมขอลงรายละเอียดหน่อยนะครับในเกมนี้นะก็ เมสซี่อ่ะในเกมนี้ในช่วงของครึ่งแรกอ่ะผมว่าเขาเล่นดีพอสมควรนะครับดีมากเลยแหละเพราะว่าเขาทำได้ถึงสองประตูนะ แล้วก็ เอ่อบ่อยครั้งอ่ะไม่ใช่บ่อยครั้งเลย จะเรียกว่าแบบนานแค่ไหนแล้วที่เมสซี่จะได้เล่น เล่นหน้าจริงๆอ่ะเล่นหน้าแบบเล่นหน้าจริงๆอ่ะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะเขาจะลงไปรับบอล ลงไปทำเกมมากกว่าด้วยแต่เกมเนี้ยในช่วงของครึ่งแรกอ่ะผมย้ำนะว่าในช่วงของครึ่งแรกอ่ะ เขาเล่นแบบเป็นกองหน้าจริงๆนะเว้ยไม่ใช่แบบ ต้องลงไปรับบอลต้องลงไปทำเกมนะก็ ถือว่าเกมนี้ก็ได้นานๆจะได้เห็นทีนะแล้วก็ เล่นได้ดีครับแต่ในช่วงของครึ่งหลังอ่ะเมสซี่เขาอาจจะ กลับลงไปในตำแหน่งของ อาจจะลงไปทำเกมมากกว่าครึ่งแรกแต่ก็ยังพยายามจะเห็นได้เลยคือเมสซี่พยายามจะยิงลูกที่สามให้ได้นะแต่ก็ มันก็ยิงไม่ได้นะ สองได้ได้มาสองประตูก็โอเคแล้วนะในเกมนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเอ็มบัปเป้นะครับ เอ็มบัปเป้ในเกมนี้ผมว่า เล่นดีพอสมควรนะครับได้ได้หนึ่งประตูได้หนึ่งประตูจากจุดโทษนะซึ่งจุดโทษเนี่ย ตัวเองก็เป็นคนเรียกมาด้วยแล้วก็รวมถึงแบบ ได้สองแอสซิสต์ด้วยนะครับส่งให้เมสซี่ทั้งสองลูกเลยนะครับส่ง แล้วก็มีจังหวะล้ำหน้าสองครั้งมั้งแล้วก็ได้หลุดเดี่ยวยิงไปติดเซฟหลายจังหวะอยู่นะครับของปัปเป้นะเกมนี้ถือว่าเล่นได้ยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับ ดิมาเรียมีโอกาสยิงนะครับแล้วก็ หลอกข้ามได้สวยทำจังหวะได้สวยนะเกมนี้ก็ดีนะครับ ไม่ค่อยได้เห็นแบบเมสซี่กับดิมาเรีย สักเท่าไหร่นะเนี่ยใน PSG นะครับ เวลติผมว่าฟอร์มเขาเริ่มกลับมาแล้วนะครับจาก จากก่อนหน้านี้ที่ในสมัยที่แบบ แพ้แบบ แพ้มาดริดอะครับใน ยู ซี แอล คือแบบฟอร์มเขาแบบบู่ไปเลยแต่เกมนี้ก็ดีขึ้นนะเริ่มกลับมาเป็นคนเดิมครับ เอเรล่าผมว่าเฉยๆอะในนัดนี้นะครับไวดาดุมก็เหมือนกันนะ แล้วก็ลามอสในเกมนี้ผมว่านะเอาจริงๆนะเว้ยลามอสในเกมนี้ ผมว่าค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับเป็นกองหลัง โดยส่วนตัวนะผมว่าเป็นกองหลังที่ดีที่สุดของ PSG คนหนึ่งเลยนะ ผมว่าเขาควรจะได้ลงตัวจริงนะแต่ด้วยความด้วยความที่แบบ อาการบาดเจ็บของเขาอ่ะมันทำให้แบบไม่ค่อยได้ลงนะผมว่าถ้าแบบ มี PSG มีลามอสที่สมบูรณ์นะผมว่าอาจจะชนะในส่วนของมาดริดก็ได้นะใครจะไปรู้นะ มาควินยอสนี่ก็ผมว่าเหมือนเดิมนะมาควินยอสนี่ยังเหมือนเดิมนะครับอาจจะมีบางจังหวะที่แบบ เอ้ยลามอสมีจังหวะยิงด้วยเนี่ย มามาควินยอสเหมือนจะแบบ ผมว่ามันเป็นกองหลังที่แบบ เข้าเข้าไม่ค่อยแบบเด็ดขาดเข้าไม่ค่อยดีนะในในความคิดผมนะแต่ในลูกในเรื่องของลูกโหม่งลูกอะไรแบบนี้ผมว่า ทำได้ยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็เออ เบนนาร์ดเบนนาร์ดนี่เติมมันอยู่นะครับในเกมนี้นะแล้วก็ ไอตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย ตัวนี้ผมไม่ได้ดูเลย ไม่เห็นอ่ะตัวนี้ผมไม่เห็นเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะ นานๆทีจะเห็นเมสซี่นะได้แบบได้ยิงนะ เล่นดีครับเล่นดีกันทุกคนนะครับก็ เอาเป็นว่า ผมไปแล้วนะครับไปแล้วนะแล้วก็ใครรอดูมูลในส่วนของ ลิเวอร์พูลกับเชลซีก็ช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นนะเดี๋ยวผมมาใหม่นะครับ ไปละ